มื้อนี้อ้อมลงทงมามาเก็บผักเนาะจ้ะเนาะเก็บผักใบแมงลัก หรือว่าผักอีตูนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็มาชมสวนผักของปู่กับย่าคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ ลมแฮงแฮงจ้ะสามมื้อสี่มื้อมานี่ลมแฮงหนาวคักเด้อพี่น้องเด้อ จังหวัดมหาสารคามอ้อม ปรากฏว่าสิบแปดองศาเนาะจ้ะเนาะ เสียงก็อาจสิอันแท็กซี่ไปจัก <laughs> จักหน่อยหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อผลพลอยได้จาก ลมหนาวนี่ล่ะจ้ะอืมอ้อมช้อยก็เป็นหวัดเนาะ ก็พากันรักษาสุขภาพเนาะจ้ะเนาะ ปุ่นน่ะ ลมแห้งหลายจ้ะลมคักหลายย่าเพิ่น หาเอาผ้า มากางซ้ายกางขวาอยู่มันลมแห้งเนาะจ้ะเนาะ ถั่วถั่วฝักยาวเราก็เก็บหลายรอบแล้วเด้อ้อมเห็นเราเก็บไปขายหลายรอบแล้วเก็บไปกินหลายรอบแล้วเนาะ ถั่วปลอดสารนี่ปลอดสารตัวมันมีเพลี้ย <laughs> ถ้าผักมีเพลี้ยมีหนอนนี่ถือว่าผักปลอดสารแม่นบ่พี่น้อง <laughs> บ่แม่นกำจัดได้บ่หมดซื่อๆติอ้อมช้อยว่าติเอ้ยอันนี้อ้อมก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> ข้างนี้ก็เป็นถั่วเด้อจ้ะ อ้อมก็นึกว่าตั้งแต่อั่นเลาปลูกบวบอู้ยสะออนพี่น้องนึงนะ สะออนหยังว่าติ สะออนบักพร้าวเบิ่งแหน่มันอุ้ยสร้างบ่เอาไม้มาค้ำเนาะอ้อมว่าจั่งซี้ อันนี้ เราเอาไปกินช่วงปีใหม่ตัวนั้นบัดนี้ สิแม่นมันอ่อนโพดจั่งใดบุ ก็เลยเอาบ่ทันหมด เพิ่นดกคักดกแหน่หลายปีนี้ปีปีกายนะหน่วยเท่ากำปั้นนี่ล่ะพี่น้องดกอยู่แต่หน่วยเท่ากำปั้นนี่ปีกายบ่ได้กินบักพร้าวจ้ะ พู้นล่ะเพิ่นซี้ไปทางพู้นว่า นาหว่านแล้วเด้ว่าซั่นว่าหว่านตั้งแต่วันที่สามสิบพู้นเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าบ่ทันเอาน้ำใส่อยู่ นาข้างๆเพิ่นเอาน้ำเพิ่นเอาน้ำมาเฮ็ดนาแต่ว่าโตน่ะหว่านแห้งแต่ว่าโตน่ะสิสูบน้ำสระ สูบน้ำสระไปใส่ข้าวแต่ว่าทันสูบอยู่ เพราะบ้านเพิ่นยากอยู่เนาะ ปีนี้ดอกหมากม่วงก็ดกดกเนาะจ้ะเนาะอยู่ไสอ้อมเห็นเพิ่น พากันถ่ายคลิปมาก็มีแต่หม้องดกดกมีแต่อั่นผู้ดอกหมากม่วงดกดก จักว่าสิจับหมากให้บ่บุเนาะจ้ะเนาะดอกดกดก ไข่อันนี้เปลือกไข่เนาะจ้ะเปลือกไข่เป็ด ปู่กับย่าเพิ่นเอามาผึ่งมาตากไว้ เพิ่นเอาไว้ถ้าไปเฮ็ดฮอร์โมนไว้ถ้าฉีดผักเพิ่นล่ะเนาะ อันนี้ผักกาดขาวผักกาดขาว ผักกาดขาวเนาะบ้านอ้อมเอิ้นผักกาดขาวเด้ที่เป็นห่อๆเนาะผักกาดห่อผักกาดขาว งามงาม กำลังห่อจ้ะ แต่ว่าอ้อมบ่ฮู้ว่าอั่นเพิ่นสิห่อได้งามได้แก่นส่ำใดเดะ เพิ่นสิเพิ่นสิห่อเองอยู่ติเนาะนี่ ปลอดสารของแท้เดะนี่ <laughs> เบิ่งแหน่เบิ่งฮอยหนอนฮอยหนอนฮอยแมงเจาะแหน่ ทางนี้ก็น่าจะเป็นอั่นกวางตุ้งฮ่องเต้อันนั้นก็ต้นหอมเนาะจ้ะเนาะ อืม แล้วก็ปลูกผักอย่างละเล็ก อย่างละเล็กละน้อย ก็มีสลดสลัดอิหยังไปสละวา อัน อันนาตรงข้ามเพิ่นกำลังเอาน้ำใส่ เพิ่นสิย่ำนาเนาะจ้ะ เพิ่นสิเฮ็ดนาปังเนาะ ทางนี้ก็ <coughs> อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็เป็นผักแป้นเนาะจ้ะ พวกผักแป้นผักอัน อันนี้น่ะจะเป็นบ้านอ้อมเอิ้นผักกาดหินเด้ บ้านอ้อมเอิ้นผักกาดหิน <laughs> กินกับลาบเนาะ เออ หม้องนี้เลาก็ปลูกข้าวโพดคือเก่าจ้ะ ข้าวโพดงามแล้วเนาะ สูงแล้ว สูงค่านิ้วมือแล้วเด้ อิหยังน้อนี่เพิ่นสงสัยเพิ่นมาเบิ่ง บ่แม่นคะน้าเด้จ้ะ อ้อมคิดชื่อบ่ออก เพื่อนๆผู้ใดชำนาญเรื่องผัก เบิ่งเบิ่งเบิ่งซอยอ้อมแหน่ แต่บ่แม่นคะน้า อ้อมมั่นใจเลยว่าบ่แม่นคะน้า ผักอิหยังน้อที่เป็นดอกเขียวๆนั่นน่ะ อ๋อ บรอกโคลีแม่นบ่ อ้อมว่าคือต้นผักบักบรอกโคลีเลย เออ แต่ว่าแม่นบ่แม่น ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่าสิแม่นบ่เนาะ ถ้าเบิ่งว่าเพิ่นสิห่อบ่ ที่แน่ๆบ่แม่นบ่แม่นคะน้าแน่นอนจ้ะ พู้นคะน้าพู้นฝั่งพู้นน่ะ ฝั่งพู้นน่ะแม่นแท้ๆนั่นต้นคะน้า นั่นน่ะต้นคะน้า แต่อันนี้บ่แม่น อันนี้คือจั่งอั่นเป็นใบผักอันบักบรอกโคลีนั่นนะ พู้นน่ะพี่น้อง ลมแรงแรงจ้ะ สามมื้อสี่มื้อแล้วจ้ะ ลมแรง ลมแรงคักอีหลี ย่าเพิ่นก็เอากองแกบมาสะสมไว้ เอามาไว้ถ้าปลูกผัก ผสมดินไปจั่งซี้ล่ะ เว้าเรื่องผสมดินเบิ่งอ้อมสิพามาเบิ่ง นี่ปู่กับย่า ปู่เลาผสมดิน เลาสิไปเอาไอ้ที่อยู่ล้อรถแหมจ้ะ เวลาเลาปลูกเสร็จแล้วเนาะ เลาก็จะไปเอามาแล้วก็เอามาตากมาผึ่ง แล้วก็มาปรุงดินใหม่เดะ มีขี้เถ้าเอย มีแกบเอย แกบดำเอย แล้วก็อั่นถุงดิน ดินดินปลูกผักที่ซื้อมาแต่ตลาดแหม เลาก็สิเอามาผสมกัน คนคนคนผสมกันเรียบร้อยแล้ว เลาก็สิผึ่งแดดไว้ ฮอดเวลาเลาสิปลูกต้นไม้เลาก็สิเอาไปใส่ล้อรถคือเก่า พู้นที่อยู่ฝั่งทางพู้นเนาะ ที่เลาอั่นปลูกบวบปลูกแตงอิหยังอะนะ แล้วก็อีกฝั่งทางหนึ่งก็ทางสาเนาะ ที่เลาอั่นเอาใส่ล้อรถนะ เลาสิปลูกใส่ล้อรถเดะ แล้วฮอดเวลาอั่นมันวายแล้วเลาก็สิเอาดินในล้อรถนั่นมาปรุงใหม่ มาปรุงใหม่มาตากมาผึ่งใหม่เนาะ มื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า